ผีเสียวทีมสเปนเช็ค4ประเด็นร้อนก่อนแมนยูบุกรังแคนาดา ศึกยูโรปาลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดแรกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่บ่อนพนันถูกกฎหมายยกให้เป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์รายการนี้บีเคลต้องบุกไปเยือนกรานาดาในค่ำคืนวันพฤหัสบดี แม้ชื่อชั้นและประสบการณ์ในศึกฟุตบอลยุโรปจะห่างกันพอสมควร แต่โอเลกุนนาร์โซชาคงประมาทไม่ได้ และพวกเขาก็หวังที่จะปิดบัญชีให้ได้ตั้งแต่นัดแรกก่อนเกมนะครับเรามาเช็คประเด็นที่น่าสนใจกันหน่อย 1. ดินหรือเด หลังจากที่ดีนแฮนเดอร์สันถูกเลือกให้ลงเฝ้าเสาในเกมพบกับไบรตันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นที่น่าชัดแล้วนะครับว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมณตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วจึงทำให้เป็นเหตุผลว่าทำไมตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวเกี่ยวโยงกับอนาคตของดาบิด เดเคอาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อพิจารณาอายุ 30 ปีของ DKR บวกกับค่าเหนื่อยที่ทีมต้องแบกภาระถึง 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่แปลกใจที่ปีศาจแดงจะมองว่าถึงเวลาที่ดีนแฮนเดอร์สันควรก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงคำถามก็คือเมื่อ DKR ตกเป็นมือสองเขาจะได้ลงเล่นในศึกยูโรปาลีกค่ำคืนนี้หรือไม่ โซชานะครับไม่ได้บอกว่าจะส่งใครลงเล่นซึ่งถ้าหากเป็น DKR ก็ถือว่าเจ้าตัวถูกลดชั้นลงมาเป็นมือสองอย่างเต็มตัวแล้วแต่ถ้าใช้ดีนเฮนสันต่อเนื่องยิ่งชัดเจนว่าอนาคตของเขากับแมนยูไนเต็ดก็ใกล้ที่จะหมดลง ประเด็นที่ 2 กองหน้าควรใช้ใคร แฟนบอลบางส่วนอาจจะมองว่าอาการบาดเจ็บปิดเทอมของอองโตนี่มาร์ซิยาลถือเป็นข่าวดีของทีมเพราะเจ้าตัวโชว์ฟอร์มสุดย่ำแย่เมื่อฤดูกาลนี้แต่แน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อทีมโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าที่ปกติมีตัวเลือกน้อยอยู่แล้วเอดินสันคาวานี่เป็นกองหน้าที่แฟนบอลคาดหวังเอาไม่มากในตอนนี้แต่ผลงานในเกมล่าสุดกับไบรตันมันน่าผิดหวังมากเหลือเกินรวมถึงนัดก่อนหน้านี้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและคริสตัลพาเลซด้วยขณะเดียวกันเมสันกรีนวูดที่ช่วงหลังโซชาจับมาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าตามที่ถนัดสามารถทำประตูให้กับทีมได้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นการยิงประตูต่อเนื่องมาจากเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสภาพความฟิตของคาวานี่ในตอนนี้ก็คงเล่นติดต่อกันไม่ได้อยู่แล้วคาดการณ์กันว่าเจ้าตัวคงออกสตาร์ทไม่เกมคืนนี้ก็เกมกับสเปอร์ในสุดสัปดาห์นี้มีสิทธิ์ที่กรีนวูดจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและเป็นการตอบแทนผลงานของเขาที่ผ่านมา ประเด็นที่ 3 ซองกรานาดาแข้งคุ้นหน้าคุ้นตา กรานาดานะครับเพิ่งกลับมาสู่ลาลิกาสเปนในปี 2019 นี้เองนะฮะแต่ผลงานของกุนซือดิโกมาร์ติเนสน่าประทับใจเมื่อพาทีมจบอันดับที่ 7 จนผ่านเข้าสู่ยูโรปาลีกรอบคัดเลือกได้สำเร็จเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลนี้พวกเขาอาจจะรักษามาตรฐานไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ตกเกินไปนักเมื่อรั้งอันดับที่ 9 ของตารางคะแนนในศึกลาลิกาสเปนพวกเขาเอาชนะได้ทั้งเรอัลโซซิดัดแอตเลติกบิลเบาเซบียาและบาเลนเซียแต่น่าเสียดายที่การลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปยากเกินไปแล้วเพราะห่างจากอันดับ 6-10 แต้ม แต่ในรายการยูโรปาลีกนั้นผลงานดีทีเดียว พวกเขาจบอันดับที่ 2 ของกลุ่มที่ประกอบไปด้วย PV Haven PAOK และโอมาเนีย โดยสามารถบุกชนะทีมแกร่งอย่าง PSV Eindhoven อีกด้วย ขณะที่ในรอบ 32 ทีม กรานาดาทำเซอร์ไพรส์ด้วยการปราบทีมแกร่งอย่างนาโปลีด้วย สกอร์ 3-2 ส่วนรอบ 16 ทีมสุดท้าย พวกเขาก็ต้องชนกับทีมเก่าอย่างโซชาของโม ก่อนที่จะชนะไปด้วยประตูรวม 3-2 เหมือนรอบที่แล้ว โดยคีย์แมนคนสำคัญของทีม 2 นักเตะตัวเก่าได้แก่ โมเก้ โมลิน่ากองหน้าในวัย 38 ปี และโรเบโต โซราโด อดีตศูนย์หน้าของสเปอร์ ซึ่งกดไปคนละ 11 ประตูรวมทุกรายการ นอกจากนี้ก็ยังมีเคนเนดี แข้งตัวดีมจากเชลซีที่มีส่วนร่วมกับประตู 12 ลูก ซึ่งยิง 7 และ 5 แอสซิสต์รวมทุกรายการนะฮะ ประเด็นที่ 4 ทีมสเปนผีมีเสียว คืนนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของ 2 ทีมเพราะแคนาดาเพิ่งมาลงเล่นในฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรก ก่อนหน้านี้ปีศาจแดงมีสถิติที่ไม่ค่อยดีนักกับการเจอกับทีมจากสเปน โดยเฉพาะเกมเยือนนะครับฤดูกาลนี้รอบ 32 ทีมแมนยูไนเต็ดเอาชนะเรอัลโซเซดัดด้วยสกอร์ 4-0 แต่นั่นก็เป็นการลงสนามที่เป็นสนามเป็นกลางที่ตูริน ความจริงปีศาจแดงบุกชนะทีมจากสเปนในศึกฟุตบอลยุโรปเพียงแค่ 4 นัดจาก 26 ครั้ง คือเสมอ 11 แพ้ไปถึง 11 นะครับ ชัยชนะครั้งล่าสุดนะครับที่สเปนต้องเกิดขึ้นในศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศเมื่อฤดูกาล 2016 ถึง 2017 โดยการบุกไปเชือดเชลตาบิโก้ 1-0 จากประตูของมาคัส แรชฟอร์ด นอกจากนี้หากนับรอบน็อกเอาท์ทั้งเย้าเยือนในศึกฟุตบอลยุโรปแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสถิติ ชนะทีมจากสเปนแค่ 7 ครั้งและแพ้ไปถึง 9 ครั้งนะครับ โดยพวกเขาถูกเขี่ยตกรอบในฟุตบอลยุโรปด้วยน้ำมือจากลาลิกาสเปน 3 ครั้งล่าสุด ได้แก่เซบียา ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายฤดูกาล 2017 ถึง 2018 และก็ยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 และบาร์เซโลนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 นะฮะ โอ้โห ก็ห้ามประมาทด้วยเด็ดขาดนะครับ เป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งจากสเปนสำหรับแกรนาดา วันนี้มีคำตอบว่าใครจะอยู่จะไปนะฮะ แมนยูเฮแรชฟอร์ดพร้อมดวลแกรนาดา โดนใจปีศาจแดงโอลิกานาโซชานะครับกุนซือปีศาจแดงคอนเฟิร์มแล้วว่ามาคัส แรชฟอร์ดหัวหอกจอมพลิ้วพร้อมช่วยทีมในเกมดวลกับแกรนาดาในวันพฤหัสบดีนี้แต่ย้ำอัดนั่งเป็นตัวสำรองก่อน โอเลกุนนาร์ โซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยืนยันว่ามาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าคนสำคัญชาวอังกฤษมีชื่ออยู่ในทีมสำหรับเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกที่ทัพปีศาจแดงมีคิวบุกไปเยือนกรานาดา ในวันพฤหัสบดีที่ 8 เมษายน โดยแรชฟอร์ดได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากเกมลีกนัดล่าสุด ที่แมนเชสเตอร์เปิดบ้านเชือดไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาแต่ล่าสุด คอนเฟิร์มแล้วว่าหัวหอกในวัย 23 ปีพร้อมลงช่วยทีมในเกมวันพฤหัสบดีนี้แต่อาจไม่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริง ตอนนี้เราแค่รอตัดสินใจนะครับว่าเขาจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองเพราะผมก็ไม่คิดว่าเขาสามารถลงเล่นแบบเต็มๆเกม 90 นาทีในใหญ่ของแมนเชสเตอร์ระบุอย่างไรก็ตามอองโตนี่มาซิยาวหัวหอกเฟรนช์แมนไม่พร้อมช่วยทีมเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่าขณะที่เอริกเบยี่เซนเตอร์แบ็กชาวไอวอรี่โคสต์กำลังอยู่ในช่วงกักตัวเนื่องจากติดโควิด -19 ก็ค่ำคืนนี้นะแฟนๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาดโดยที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์จะออกไปเยือนกรานาดาทีมแกร่งจากสเปนนะครับซึ่งเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับโดยถ้วยใบนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ก็หวังที่จะคว้ามาครอบครองนะครับเพราะมันสู่รอบลึกๆแล้วถ้าหากครอบครองได้หรือว่าคว้าแชมป์ได้ก็จะเป็นถ้วยแรกของกุนซือโอเลกุนนาร์โซชาก็จะทำให้ทีมมีขวัญและกำลังใจดีขึ้นฉะนั้นนะครับ ถึงแม้ว่ากรานาดาอาจจะเป็นทีมที่ เล่นในศึกลาลิกาสเปนอยู่กลางๆนะครับโดยแมนเชสเตอร์มีภาษีดีกว่าในการที่จะเอาชนะเพราะเป็นเต็งหนึ่งยังไงก็ห้ามประมาททีม แบบนี้เด็ดขาดนะครับเพราะกรานาดาเป็นทีมที่เล่นต่อบอลบนภาคพื้นดินและมีแท็กติก ในสไตล์ฟุตบอลสเปนอยู่เต็มเปี่ยมนะครับฉะนั้นแล้วห้ามประมาทโดยวันนี้จับตา key man คนสำคัญก็คือ มาคัส แรชฟอร์ดที่หายจากอาการบาดเจ็บได้ลงเล่นนะฮะและแฟนฟุตบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมเสนอด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย